นี้นะพรุ่งนี้ เช้าตื่นมากินข้าว แล้วก็พักเลย ยัง พักช่วงเช้า เรามีซ้อม อีก ช่วงเย็นนะ5 โมงเย็นอย่างนั้นเช้าเนี่ยอาจารย์ให้ตื่นกินข้าว9 โมงนะครับสบายๆแล้วพักแบ่งไป อย่าดีใจขนาดนั้น
กรี๊ดมันออกมา
นี่ เสียใจครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยโอเคนะ ครับอันนี้ทำใจมากเลยนะเนี่ยโอเค นะครับเพราะฉะนั้น เราพบกันครึ่งทางโอเคนะครับขับรถแบ่งคนละเลนโอเคนะ ถ้าไม่แบ่งมันจะชนกันโอเคนะเอาเร็วลงไปเร็ว
เราไม่ออก ดีใจเลยกันนักหนา
เราไม่ออก
นึกว่าจะได้พัก
นึกว่าจะได้พัก ซ้อมเย็นค่ะ5 โมงพักแค่เช้าค่ะ No no
Happy birthday
ถ่ายรูปเร็ว
เบิ้มเหรอ Happy birthday to you. ออมสิน อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
26ค่ะ
26เองเหรอ
ดูพี่เพียวชอบบอกว่าหนูร้องไห้
อ๋อ
ไม่มี
จริงๆไม่ได้ชื่อเล่นชื่อออมสินชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อบึ้ม
เบิ้มมีความสุขมากๆนะเบิ้มนะ
ขอบคุณ
I'll be next to you and translate. Okay. เอามาไม่ต้องมองพี่ Okay, ask her.
How do you deal with the pressure and expectation to represent your country in such a big competition?
เรารับมือกับความกดดันยังไงในการเป็นตัวแทนประเทศ
อ๋อเราไม่ได้แบกคำว่าทีมชาติไว้ที่อกค่ะ แต่เราแค่พยายามทำหน้าที่ของเรา ให้ดีที่สุด
I don't feel like it's a pressure to do a duty, but I just try to do my best.
That's all? That's all? Okay. That's very quick.
Just one question.
Okay.
ก็มั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ลงทีมกับเกาหลีไปนะคะ มันก็เหมือนแบบได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ข้อผิดพลาดที่แบบเรื่องการสื่อสารบางอย่าง ระหว่างเซตเตอร์กับตัวตีหรืออะไรที่แบบเป็นข้อผิดพลาดของทีมเลยค่ะ แล้วก็ เอามาแก้ไขแล้วก็ปรับจูนในวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแบบเพิ่มเทคนิคแท็กติกอะไรอีกนิดๆหน่อยๆค่ะ
วันนี้ลงซ้อมแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นไหม
ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างบางลูกที่ว่าเราทำเสียเนี่ย เราไม่ได้เสียจากข้อผิดพลาดเหมือนเดิมแล้วเราเสียจากการที่แบบเช่นบอลแบบมันสวยมากแล้วเราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ มันเป็นแบบนั้นมากกว่ามันไม่ได้เสียจากการแบบเอ้ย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 บอลกูคิวคิกแล้วเสียเลยค่ะมันเสียจากการที่เราเหมือนแบบว่า คือทุกอย่างมัน perfect แล้วแบบเราทำพลาดเองอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะก็สำหรับหนูหนูมองว่ามันดีขึ้นค่ะเพราะว่าเราก็ได้คุยกันตลอดค่ะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเขาเห็นอุ่นเครื่องเขาก็ใจเสีย
โอ้ยทุกคนไม่ต้องใจเสียนะคะ เพราะว่า ส่วนตัวแล้วก็ทีมเนี่ยเขามองว่าคือเรามาถึงบราซิลเราจะเล่นเหมือนที่สนามที่ตุรกีไม่ได้ แล้วทีเนี้ย ก่อนลงทีมเกาหลี1วัน พวกเราก็เพิ่งแบบ ปรับคุยกันใหม่ว่าเราจะเล่นแบบนี้แบบนี้นะคือเราเปลี่ยนใหม่หมด หลังจากที่เราคุยกันปุ๊บเราได้ซ้อมเย็นวันนั้นนิดหน่อยแล้วก็เรามาลงทีมกับเกาหลีเลยไงค่ะเพราะว่า ก็คือที่เราตัดสินใจลงทีมกับเกาหลีอะมันเหมือนจะได้ดูว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ผลไหมมันจะเกิดข้อผิดพลาดยังไงได้บ้างเลยค่ะแฟนๆอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ <laughs> เพราะว่ามันแบบมันเป็นการแบบปรับค่ะมันไม่ได้ลงแบบฉันจะเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเอาถ้าเอาชนะก็ เราก็ทำได้แต่ส่วนตัวมองว่า อยากให้โฟกัสแค่ทีมของเรามากกว่าค่ะ
นี่ อ๋อนี่คือการรับแดด สุดยอด ดีมาก
เมื่อวานไม่โดนแดดไม่สดใส
อึนเนี่ย
มันอึน
จริงเหรอ
จริง
เมื่อวานยังไม่ใส่
ไม่เมื่อวานอ่ะเราไปเล่นโยคะฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็เราก็ขึ้นห้องขึ้นไปหลับเลย
ไม่สดใส
มันแล้วมันไม่สดใสอ่ะมันต้องเจอแดด
แล้วสภาพที่เจอแดด
อาการเป็นรีจูรันที่ฉีดมาคือ
โบของอะไร
โบเข้าได้นะคะ กลับไปโบเข้าได้
คุณมันเบ่งมาก
เขารับแดดอ่ะ
โบได้นะคะ
อยู่นี่สู้กับแดดมากค่ะ มารับแดดเร็ว
รับแดดปะ รับแดดปะ
ไม่ ไม่เอา
การรับแดดของน้อง
คือแบบเดินมาเห็นเป่งสะท้อนแต่ไกลเลยอะแสบตาเลยนะ